อย่างที่คุณเห็นไปเลยครับว่านี่คือฝาหลังที่สวยงามของ Redmi Note 9 นะครับ Redmi Note 9 เป็นสมาร์ทโฟนที่มี rate ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 4,999 บาทครับ กับสเปคความคุ้มค่าที่จัดเต็มมากๆเลย หน้าจอสวยสดนะครับ กล้องหลัง 4 ตัวที่เป็น AI Quad Camera ด้วย Hot Shot นะครับ ถ่ายได้ทุกความประทับใจ และแบตภายในจุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลย จะเป็นอย่างไรคลิปนี้เนี่ยไปรีวิวเต็มพร้อมกัน ไปดูกันเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ 3PAT Review กับผมพัดนะครับ การมาครั้งนี้ของ Redmi Note 9 นะครับ หรือ Note 9 เนี่ย เข้ามาพร้อมกัน 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น Redmi Note 9 ธรรมดานะครับ และ Redmi Note 9 Pro ครับ ซึ่งรุ่น Pro เนี่ย เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ขอเจาะเรื่องตัวของ Redmi Note 9 ธรรมดาก่อนนะครับ ตัวกล่องคล้ายๆกันเลยนะนี่ เห็นไหม เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันเลย มาที่ Redmi Note 9 ธรรมดาก่อนนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าถือจับค่อนข้างกระชับมือดีนะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ยก็ไม่หนาเกินไปนะ ลองมาดูน้ำหนักก่อนนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ หน้าจอ 6.53 นิ้วนะครับ น้ำหนักก็คือ 199 กรัมครับ ก็ถือว่ายังรับได้นะครับ เพราะว่ายังไม่เกิน 200 กรัมนั่นเองฮะ นี่นะครับคือสเปคสำคัญคือหน้าจอก่อนเลยนะครับ สิ่งแรกนะคือหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ 6.53 นิ้วเป็นแบบ dot display นะครับ ซึ่งมีความละเอียดที่ Full HD Plus 19.5:9 ด้วยนะครับ กระจกหน้าจอเป็น Gorilla Glass 5 นะครับ กระจกตรงนี้เป็น Gorilla Glass 5 เลยนะครับ รองรับที่เป็น TUV Rheinland ด้วยนะครับ ปกป้องตัวของดวงตาคุณจากแสงสีฟ้าได้นั่นเองครับ หน้าจอเนี่ยค่อนข้างสว่างมากๆนะ ดูสิ 450 นิตนะครับ ความสว่างมากสุด แต่ต้องบอกว่านิดเดียวก็พอแล้ว สว่างจริงๆครับรุ่นนี้ แต่จุดสังเกตสำคัญนะครับ คือหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นจอเจาะรูมา ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่น Pro นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Pro เนี่ย เขาก็เจาะตรงกลาง แต่รุ่นนี้เนี่ยจะเจาะมุมข้างๆนะครับ ฝาหลังที่สวยงามแบบนี้นะครับ สีมีให้เลือก 3 สีคือ Forest Green นะครับ Polar White และก็ Midnight Grey เครื่องที่ผมถืออยู่นี้ฮะ สี Midnight Grey เครื่องนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าความฉ่ำเงาเนี่ยคือฉ่ำมากๆเลยนะ เห็นไหมมันออกสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับ มีโลโก้ Redmi ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นกล้องหลัง 4 ตัวนะครับ AI Quad Camera แล้วก็เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับที่ด้านใต้ครับ กล้องหลักสูงสุด 48 ล้านพิกเซล ตัวเครื่องมีขอบที่ค่อนข้างโค้งมนดีนะครับ ซึ่งตามสเปคแล้วนะครับ ความหนาของตัวเครื่องก็คือ 8.9 มิลลิเมตร อุปกรณ์ในกล่องเนี่ยถ้าเราแกะกล่องมานะครับ เราจะเจอกับเคสนะครับ ที่เป็นเคส TPU มีความบางมากๆเลยนะ ใครชอบสายแบบเคสบางๆนะครับ จะชอบกันมากๆ ใส่แล้วเนี่ยก็คือพอดีนะครับ กระชับเลย เว้นรูแฟลชนะครับ เว้นรูต่างๆให้ครบนะครับ ตัวของช่องหูฟังนะครับช่องชาร์จไฟนะครับ ก็มีจุกปิดมาให้เรียบร้อย แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องนะครับ นอกจากคู่มือเข็มจิ้มซิมแล้วนะครับ ก็จะมีสายชาร์จนะครับ ตามมาตรฐานทั่วไปนะครับ USB A to USB C และอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับที่เป็น 22.5 วัตต์นั่นเอง ในครั้งนี้นะครับ Redmi Note 9 เนี่ยรองรับการชาร์จเร็ว Fast Charge 18 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์ก็ชาร์จเร็วได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไว้ใจได้เลยว่าตอนชาร์จก็จะไม่นาน แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ถ้าคุณใช้งานดีๆนะครับ เราสามารถอยู่ได้นานถึง 2 วันเลยนะโอ้โหสบายนะครับ
Yeah.
ลำโพงเป็นลำโพงโมโนนะ
Drip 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 เพชรผมโคตรวิบ วิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามา
ต้องบอกว่าเบสดังมาก
เยอะจน
ลำโพงดังนะครับ เบสแน่น
Man she loves my drip.
ดังนั้นเนี่ยเรื่องการใช้งานดูหนังนะครับ แล้วก็ลำโพงเนี่ยหายห่วงเลย คือดังจริงอะลำโพงนี่แบบเบสกระหึ่มเลย สำหรับใครที่เอามาดู Netflix นะครับ ผมทดสอบ test กับตัวของแอปพลิเคชัน DRM Info นะครับ เราจะเห็นว่าเราจะได้ Security ออกมาที่ระดับ L1 นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครจะเอามาดูที่เป็น Full HD ก็สบายๆเลย ก่อนจะไปเรื่องสำคัญคือเรื่องการเล่นเกมนะครับ ผมขอทดสอบด้าน GPS บ้างครับว่า GPS เป็นอย่างไร นี่คือการทดสอบการใช้งาน GPS นะครับ รถผมติดฟิล์ม 80% รอบคันนะครับ เป็นเซรามิกนะ ก็ต้องบอกว่าการจับ GPS เนี่ยถือว่าเริ่มจับได้ค่อนข้างรวดเร็วดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารอไปจับเป็น 20 ดวงขึ้นนะครับใน In Use เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณ 20 วินาทีขึ้นไปนะครับถึงจะจับได้ ความเร็วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฟิล์มเซรามิก 80% รอบคัน ต่อไปขอพูดถึงเรื่องการเล่นเกมนะครับว่าการเล่นเกมเป็นอย่างไรนะครับ โดยเครื่องที่ทดสอบเครื่องนี้นะครับเป็น Helio G85 นะครับและ RAM 4 GB นะครับ ROM 128 GB ก็คือตัวท็อปนั่นแหละ แต่ผมบอกได้เลยว่าแม้คุณจะเลือกเป็น RAM 3 GB นะครับ ROM 64 GB เนี่ยก็สามารถที่จะเล่นเกมภาพรวมได้ไม่ต่างกันครับ มาที่เรื่องการเล่นเกมกันบ้างครับ เกมเทอร์โบจะมาเพิ่มความเร็วนะครับและก็ประสิทธิภาพของระบบ ทั้งปุ่มลัดต่างๆนะครับ hands-free หรือว่าการป้องกันการแจ้งเตือนต่างๆ ก็ได้เช่นกันครับ เริ่มต้นที่เกม Asphalt 9 นะครับ เกมแข่งรถเนี่ยก็ต้องบอกว่า MediaTek Helio G85 นะครับสามารถขับเคลื่อนได้ลื่นไหลดีนะครับเล่นทุกอย่างปกติดีนะครับควบคุมทิศทาง หรือตอนที่มีเอฟเฟกต์ออกมาเนี่ยก็ถือว่าตัวเกมนั้นลื่นไหลดีไม่มีปัญหาครับ PUBG นะครับสามารถปรับได้ที่ HD และสูงนะครับเรื่องเกมเดี๋ยวขอคุยลึกๆอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ ROV นะครับเราก็สามารถปรับค่าต่างๆ เปิดภาพ HD ได้นะครับแต่ว่าตัวของ High Frame Rate เนี่ยจะไม่มีให้เปิดนะครับเริ่มเกมมานะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 47% ครับเราปรับ Particle สูงทั้งหมดนะครับแล้วก็ทั้งเกมนะครับคุณจะเห็นว่า frame rate เนี่ยเต็มที่ก็คือ 30 เฟรมนี่แหละมันอยู่ประมาณนี้ครับ 29-30 เฟรมตลอดทั้งเกมนะครับเพราะว่าเราเปิด High Frame Rate ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าดูความลื่นไหลของตัวเกมแล้วนะครับเนี่ยแบบบวกกัน 5 คน 6 คนแบบนี้นะครับก็ต้องว่าเฮ้ยมันก็ลื่นไหลเล่นได้นะเล่นเพื่อความเพลิดเพลินได้อยู่นะครับอาจจะไม่ได้ปรื๊ดเหมือนกับ gaming phone ราคาแพงหลายหมื่นบาทนะครับแต่ถ้าเกิดเอามาเพื่อความเพลิดเพลินแบบนี้เนี่ยได้อยู่นะ เห็นไหมครับโดนไปวิ่งต่อเนื่องได้เลย จนสุดท้ายจบเกมมานะครับ15 นาที 20 วิ แบตเตอรี่เหลือ 45% หรือลดไปเพียงแค่ 2% เท่านั้นฮะตบมือสิครับรออะไร และด้านความร้อนนะครับก็ไม่ทำให้น้อยหน้าเหมือนกันครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับห้องเปิดแอร์และ25 องศานะเราจะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณสัก30 หรือ 30 ต้นๆเท่านั้นเองถือว่าเย็นมาก เรียกว่าสามารถใช้งานได้อย่างสบายเลยเอ้ยผมลืมไปตัวหนึ่งสิ GPU นะครับเรายังไม่ได้โชว์เลยมาดู GPU นิดนึงครับว่า GPU เป็นตัวอะไรนะครับ GPU ตัวนี้เนี่ย Mali G52 นะครับ MC2 นั่นเองครับสเปคด้านต่อไปนะครับที่ผมอยากคุยกับทุกคนนะครับก็คือเขามาพร้อมกับกล้องหลังที่เป็น4เลนส์ครับขอพูดเรื่องกล้องเลยแล้วกันนะกล้องหลักเนี่ยมีขนาดที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับกล้องตัวที่ 2 เป็น Ultra Wide นะครับ8ล้านพิกเซลมุมมองกว้างสุด 118 องศา กล้องที่เป็น bokeh นะครับ Depth Sensor นะครับสำหรับวัดระยะ และกล้อง macro นั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้ากล้อง macro นี่ก็เจ๋งนะฮะเขาสามารถที่จะถ่ายได้นะครับแบบ auto focus ด้วยนะ 2-10 เซนติเมตรครับดังนั้นเนี่ยสมาร์ทโฟนบางรุ่นคุณอาจจะพบว่า เราอาจจะต้องถือระยะใกล้ที่3เซนติเมตรเนี่ยถึงจะชัด Redmi Note 9 ไม่ต้องครับระยะ 2-10 เซนติเมตร auto focus เลยนี่คือเมนูการใช้งานเรื่องกล้องหลักนะครับก็ปกติเลยไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายนะครับการถ่าย 48 ล้านพิกเซลก็ใช้ได้ถ้าโหมดปกติเนี่ยภาพถ่ายจะเป็น 12 ล้านพิกเซลนะครับเป็น 4 in 1 วิดีโอกล้องหลังสามารถถ่ายได้นะครับแล้วก็คุณยังสามารถใส่ฟิลเตอร์ต่างๆรวมถึง Beauty ของการถ่ายวิดีโอกล้องหลังได้ด้วยนะครับการถ่าย slow motion มีให้ใช้นะฮะก็เคย test ไปแล้วแหละใน Redmi ของตัว Note 9s นะครับว่า slow motion เป็นอย่างไรไปย้อนดูกันได้นะครับสำหรับคนที่สนใจ ในโหมดหลักเนี่ยคุณสามารถใช้งานทั้ง HDR ได้นะครับการเปิด AI กล้องหลังนะครับแล้วก็ Beauty Filter ต่างๆใช้ได้อยู่แล้วนะครับโหมด Macro เปิดจากตรงนี้ครับ Google Lens มีให้ใช้ครับในโหมดวิดีโอนะครับเราสามารถที่จะเปิด macro ถ่ายได้ด้วยนะแต่ว่าความละเอียดจะลดเป็น 720p ถ้าเราเกิดเปิดเต็มๆนะครับต้องการถ่ายเต็มๆเนี่ยเราจะสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ 1080p ที่ 30 เฟรม per sec นั่นเองครับ ไปดูภาพถ่ายจริงกันฮะว่าภาพถ่ายจริงนั้นเป็นอย่างไรครับรวมถึงวิดีโอด้วยขอเริ่มที่กล้องหลังก่อนนะครับ มาแล้วนะฮะใครคิดถึงน้องฝ้ายวันนี้น้องฝ้ายมาแล้วนะครับนี่คือภาพถ่ายจากกล้องหลังของ Redmi Note 9 ครับอันนี้ภาพแรกๆที่เราถ่ายเลยนะจะเห็นได้เลยว่า เนี่ยอันนี้ถ่าย indoor ผิว skin tone ผิวค่อนข้างดีนะครับสีผิวค่อนข้างดีลายน้ำขึ้นมาได้ด้วยนะ Redmi Note 9 AI Quad Camera ครับแต่ถ้าเกิดว่าผมเปิดที่เป็นโหมดบุคคลกล้องหลังปุ๊บเนี่ย เรารู้สึกได้เลยว่าการถ่ายบุคคลเนี่ยกลับชัดขึ้นฮะก็การตัดฉากหลังรอบนี้เนี่ยผ่านนะสอบผ่านบริเวณตัวต่างๆนะครับก็ถือว่าตัดมาได้คมดีนะครับบริเวณผมก็ตัดมาได้ใช้ได้เลย ใครจะเอาบุคคลมาถ่ายในภาพปกตินะครับเราแนะนำว่าโฟกัสดีๆกันนิดหนึ่งนะอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับต่อไปถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์ที่เป็น ultra wide นะครับ8ล้านพิกเซลเนี่ย118 องศาจะเห็นว่ามุมมองของภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขึ้นจากปกติพอสมควรเลยนะครับนี่ แล้วก็ถ้าเป็นเลนส์ปกตินะครับผมก็ยังมีความรู้สึกเหมือนเดิมกับ Redmi Note 9s นะครับคือคุณจำเป็นจะต้องแตะหน้าจอนะครับแล้วก็มีการดันแสงขึ้นนิดหนึ่งนะครับภาพถึงจะสว่างแต่ถ้าเราเปิด AI เนี่ยเช่นภาพนี้นะครับอันนี้คือปิด AI อันนี้คือเปิด AI นะครับก็จะทำให้สีของภาพนั้นสดขึ้นได้ครับ ถ่ายระยะใกล้ๆแบบนี้นะครับก็ถือว่าสีสันสดสวยงามดี ทุกคนที่ใครอยากถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับแม้เขาจะไม่มีโหมดที่เป็นแบบaperture ให้เปิดนะครับแต่เราสามารถใช้ภาพบุคคลนะครับโหมดบุคคลเนี่ยถ่ายได้แบบนี้เป็นต้นนะครับแม้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับจะไม่ใช่บุคคลเนี่ยผมก็เปิดโหมดบุคคลนะครับและจิ้มไปที่ตัวคอมพิวเตอร์เคสนะครับก็จะทำให้หน้าชัดหลังเบลอได้ดูสิการตัดขอบค่อนข้างเนียนใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เบลอไปถึงบริเวณไกลๆบริเวณท้ายเครื่องเลยดังนั้นเรื่องเบลอหลังรุ่นนี้ถือว่าสอบผ่านนะครับใช้งานได้การถ่ายที่แสงน้อยนะครับจะมีโหมดกลางคืนมาให้ใช้งานนะครับอันนี้คือช่วงประมาณสักเกือบทุ่มหนึ่งแล้วก็จะเห็นว่าสีสันเนี่ยในช่วงแสงน้อยแบบนี้เนี่ยเก็บมาได้สวยงามดีการถ่ายที่เป็น macro นะครับสามารถถ่ายได้ที่ระยะใกล้ 2-10 เซนติเมตรนะครับอันนี้คือปิด AI ก็คือจะดูสีเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับเมื่อเราเปิด AI เนี่ยสีสันก็จะมีความสดขึ้นนะครับอย่างที่คุณเห็นเลยว่ากล้อง macro ของเขาเนี่ยแม้จะเป็นขนาดแค่2ล้านพิกเซลนะครับแต่เราก็สามารถใช้งานได้จริงนะ ใครอยากถ่ายใกล้ๆแบบนี้เนี่ยขอนิดเดียวคือแสงพอนะครับเป็นแสง outdoor เนี่ยจะถ่ายได้ชัดมากๆนะครับกล้องหน้าอย่างที่บอกไปว่าเขาให้มาเนี่ยเป็นบริเวณที่เป็นมุมจอนะครับตรง dot display ตรงนี้13ล้านพิกเซลครับในกล้องหน้าก็สามารถที่จะเปิด HDR กล้องหน้าได้นะครับแล้วก็เรายังสามารถที่จะถ่ายวิดีโอกล้องหน้าได้ด้วยนะครับเปิด Beauty กล้องหน้าได้ฟิลเตอร์กล้องหน้าได้นะครับนี่ปรับ Beauty นะครับปรับฟิลเตอร์ได้หมดเลยครับไปดูภาพกล้องหน้ากันครับว่ากล้องหน้าเป็นอย่างไรครับเฮ้ยต้องบอกว่าทุกคน กล้องหน้านี่ไม่ใช่เล่นๆนะ อีกแล้วนะ Redmi Note 9s ว่าเจ๋งนะ Redmi Note 9 ก็เจ๋งไม่แพ้ครับคุณดูสิฮะการที่ผมถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับภาพบุคคลกล้องหน้าเฮ้ยมันชัดมากๆว่ะคือตาเป็นตาคิ้วเป็นคิ้วเลยนะถ้าบอกว่า64ล้านกล้องหน้าผมก็เชื่อครับผมชัดมากคิ้วชัดมากๆนะฮะแม้เราจะคิ้วน้อยก็ตามคือ เนี่ยดูดิเส้นผมต่างๆที่ผมเป็นคนแบบเซตมาให้มันเนี่ยแหลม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 เนี่ยการตัดออกกับฉากหลังก็ถือว่ายังตัดได้ดีนะ นี่กล้องหน้าเดียวนะครับทุกคนเจ๋งว่ะ มาดูส่วนของสวยๆงามๆบ้างนะฮะหรืออย่างถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ skin tone ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้อมชมพูจ๋าเท่าไหร่นะก็ใสๆดีใช้ได้นะครับแบบนี้ชัดเลยก็จะมีความคมชัดนะครับใช้ได้เลยดังนั้นกล้องหน้าเนี่ยใครที่สนใจจริงๆเนี่ยถือว่าสอบผ่านนะครับต่อไปเป็นเรื่องของวิดีโอนะครับวิดีโอกล้องหลังที่ผมลองถ่ายมานะครับวิดีโอกล้องหน้าสิที่ลองถ่ายมา
และนี่คือกล้องหน้าของ Redmi
ก็พบว่ามันจะมีความสั่นไหวประมาณนี้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยใครเอามาเดินถ่าย Vlog นะครับจะต้องนิ่งจริงๆหรือว่าไปใส่ที่เป็น gimbal ช่วยนะครับส่วนวิดีโอกล้องหลังนะครับก็จะมีประมาณนี้เลย นี่เราบันทึกมาที่เป็น Full HD นะครับ 1080p Skin tone นะครับการปรับ white balance นะครับสีผิวต่างๆก็จะได้ประมาณนี้ ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่านิ่งไหมแต่การปรับแสงการปรับ white balance นะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับของ Redmi Note 9 ประมาณนี้เลย เรื่องกล้องหน้าพูดไปแล้วนะครับที่มี Panorama Selfie นะครับ Palm Shutter นะครับยกมือถ่ายได้นะครับใช้ Face Unlock ได้นะครับ CPU รอบนี้นะครับให้มาเป็น Helio G85 ครับซึ่ง Helio G85 เนี่ยเป็นของ MediaTek นะครับซึ่งเขาจะประกอบด้วย 6 แกนนะครับที่เป็น A55 นะครับ 1.8 GHz และ 2 คอแรงครับที่เป็น A75 นะครับที่ 2.0 GHz นั่นเอง ความแรงนะครับเมื่อเทียบกับ Snapdragon 665 เดิมนะครับเราจะเห็นว่า Redmi Note 9 เนี่ยทำความแรงได้มากกว่าเดิมนะครับผลทดสอบ Antutu Benchmark เนี่ยได้ไปถึง 205,000 เลยนะอันนี้คือจากที่ Redmi ทดสอบมานะครับความแรงที่มากขึ้นนะครับเทียบเป็น 21% นะครับกับ Redmi Note 8 นะครับหรือ Note 8 นั่นเองผมขอทดสอบในส่วนของผมเองมั่งว่าผมทดสอบได้เท่าไหร่นะฮะ Geekbench 5 นะครับได้ Multi-Core ออกมาที่ 1,314 ครับและ Antutu Benchmark ครับทุกคน 206,000 ฮะเฮ้ยตามที่ Redmi เคลมเลยมากกว่าด้วยนะครับดังนั้นถือว่าความแรงเนี่ยเครื่องไม่ถึง 5,000 บาทอ่ะคือ 4,999 บาทก็สามารถทำความแรงแตะ 200,000 ได้แล้วนะครับขอแทรกเรื่องราคาและการจำหน่ายนิดนึงนะครับว่าการจำหน่ายและราคาวันสั่งซื้อเป็นอย่างไรครับจะมีการวางจำหน่ายนะครับวันที่ 28 พฤษภาคมนี้นะครับก็มีทางช่องทาง Online นะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น RAM 3 ROM 64 เนี่ยเฉพาะช่องทาง Online นะครับ 4,999 บาทก็ Shopee นะครับ Lazada หรือว่า JD Central ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น RAM 4 นะครับ ROM 128 GB เนี่ยราคาจะถูกอัพขึ้นไปนะครับเป็น 6,499 บาทก็แพงขึ้นประมาณสัก 1,500 บาทนั่นแหละนะฮะตัวนี้เนี่ยจะวางจำหน่ายนะครับทุกช่องทางเลยดังนั้นใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะหาซื้อจับจองได้นะครับวันที่ 28 เป็นต้นไป RAM 3 ROM 64 ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหม ก็เพียงพอนะครับด้วยสมาร์ทโฟนที่เป็นระดับ Entry มันก็มีความคุ้มค่าคุ้มราคาเน้นคนคุ้มๆอ่ะเอาแบบไม่เกิน 5,000 ใช้งานได้แบบจ๋าๆแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าซื้อเผื่ออนาคตนะครับอยากได้ตัวของ ROM เยอะหน่อยนะครับแรมเพิ่มมาเป็น4 กิกเนี่ยก็ซื้อที่เป็นรุ่นแรม4 ROM 128 ก็ได้นะครับ 6,499 บาทนั่นเองการใส่ซิมการ์ดนะครับสามารถใส่ได้2สล็อตนะครับแล้วก็เพิ่ม micro SD card อีก1สล็อตนะครับไม่ต้องแย่งกันก็คือแบตเตอรี่ครับที่ผมบอกไปเลยว่า 5,000 มิลลิแอมป์นะครับสามารถใช้งานได้จุใจครับ2วันสบายๆนะครับชาร์จเร็ว 18 วัตต์นะครับอะแดปเตอร์มีแถมมาให้ในกล่อง ซึ่งการใช้งานเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเอามาดูวิดีโอเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 17 ชั่วโมงเลยนะ นี่รอบๆตัวเครื่องนะครับก็ให้มาครบนะครับทั้งพอร์ตเชื่อมต่อนะครับที่เป็นตัวของ USB-C นะครับก็มีมาให้นะครับช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับมีมาให้ใช้งาน และด้านบนของตัวเครื่องนะครับก็จะมีตัวของ IR buzzer ด้วยนะครับสำหรับใช้งานเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับเอามาควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้นั่นเองครับตัวเครื่องมี Anti Splash ด้วยนะครับคือจะมีการทำเป็น Nano Coating นะใครที่อยากเห็นการทดสอบนะครับในคลิปของ Redmi Note 9s เนี่ยผมทดสอบแล้วนะคือเอาสปริงเกอร์ฉีดมาเต็มๆเลยนะครับเขาก็สามารถที่จะปกป้องพวกละอองน้ำต่างๆได้ IR buzzer นะครับใช้งานควบคุมเป็นแทนรีโมทได้ อันนี้คือสเปคภาพรวมแหละว่า Redmi Note 9 เนี่ยมีอะไรให้บ้างนะครับกับความคุ้มค่าแบบนี้ ต้องบอกว่าเขาเป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่เป็นระดับ World Class นะครับการออกแบบตัวเครื่องสวยงามนะครับความคุ้มค่าจัดเต็ม แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าด้วย Ecosystem ของเขาเนี่ยทำให้ Redmi เป็นแบรนด์หนึ่งนะที่ใส่ใจนะครับแล้วก็อัดสเปคให้เราคุ้มค่าในราคาย่อมเยาจริงๆ ถามว่าพี่ครับพูดมาทั้งหมดเนี่ยราคาที่คุ้มค่าคือ 4,999 บาทในรุ่น RAM 3 ROM 4 มันมีจุดสำคัญนะครับหรือจุดที่เราต้องรู้จุดที่ต้องติบ้างไหมมีนะครับบริเวณกล้องหลังนะครับจะมีการนูนออกมานะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปนั่นแหละมันจะนูนออกมาแบบนี้ และตัวนี้เนี่ยเมื่อเราวางกับพื้นโต๊ะที่เรียบนะครับจะเป็นตัวสัมผัสเลย ดังนั้นเนี่ยคุณควรที่จะหาตัวของเคสนะครับในที่แถมมาในกล่องก็ได้นะครับหรือตามชอบเนี่ยใส่ตลอดเวลาหน่อยนะครับจะได้ปกป้องตัวเลนส์ตัวนี้ไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะแล้วก็ด้านหน้านะครับมีการติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าด้านบนตรงนี้จะไม่มีไฟ LED notification มาให้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Redmi Note 9s นะครับ และรุ่น Redmi Note 9 Pro เนี่ย จะมีไฟดวงเล็กซ่อนอยู่ให้นั่นเองครับ นอกนั้นก็คือการใช้งานภาพรวมผมว่าผมพอใจนะ ก็สามารถที่จะไปหาซื้อจับจองกันได้นะครับ วันที่ 28 พฤษภาคมนี้นะครับ เริ่มต้นเป็นวันแรกนะครับ ตามนี้เลยนะครับ 28 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปครับ ส่วนใครที่สนใจรุ่นแพงกว่านี้นะครับ หรือว่าอยากได้สเปคแบบโปรกว่านี้นะครับ เขาก็จะมี Redmi Note 9 Pro นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นก็คือ 7,999 บาท หรือแพงกว่ากันประมาณ 3,000 บาทนั่นเองครับ เราก็ต้องบอกว่ามันก็ความเป็นโปรแหละ ได้อะไรที่แตกต่างนะครับ เช่น CPU นะครับ กล้องหลังที่อัพไปเป็น 64 ล้านพิกเซล ใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ ก็วันที่ 28 เหมือนกันนะครับ แต่กล้องหลังให้เป็น 4 ตัวเท่ากันนะครับ วันนี้ผมพัชจาก 3PAT Review ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใดจาก Xiaomi ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ใครที่จะสั่งซื้อต่างๆนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมจะมีเพิ่มเติมนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย กดดูกันได้ ลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย
An enemy has been defeated.